เรียบร้อยครับเจ้าแรมโบ้จัดแต้มแรก เริ่มนับหนึ่งได้แล้วครับเสียงเล็กกระลมบางๆครับผม โอ้ ออกเที่ยวที่7จัด แต้มแรกนะครับ เจ้าแรมโบ้ครับผม เสียงเล็กขลมบางๆครับ ตีไข่แตกจนได้ครับนกฝึกตัวนี้ ปล่อยจนเขาลงมาเหยียบจนได้ครับผม นะครับ ปล่อยจนเขาลงมาเหยียบจนได้ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาต่อนกครับวันนี้มาตาม ตัวหมายครับเฉลยหลิวตันเสียงใหญ่ครับ ตอนนี้ผมไปตั้งนกต่อไว้นี่ครับ พุ่งข้างหน้านะครับต้นเด่นๆนะครับ ต้น นกต่อกำลังขันนะครับ วันนี้มาตามหลิวตันสายภูเขาครับผม วันนี้อยู่ที่เขาโคกสารนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส ได้มา ต่อนกครับครึ่งวันนะครับ เพิ่งเอานกขึ้นเสร็จนะครับ ดูว่าจะมีตัวเข้าไหมครับว่าจะมาหรือเปล่าครับเจ้าหลิว เดี๋ยวไปรอติดตามชมกันเลยครับ วันนี้เอานกฝึกมานะครับ เจ้าแลมโบ้ครับ ยังไม่มีเฉลยติดตัวครับผม นกฝึก ออกครั้งที่7นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาโคกสารนะครับ นกต่อจะอยู่ตรงนี้ครับ ต้นใหญ่ๆเด่นๆนะครับ กำลังเรียกอยู่ครับผม ไม่รู้จะมาหรือเปล่าครับเจ้าหลิวตันตัวนี้เสียงใหญ่ จะลองดูครับผม ถ้าไม่มาก็ต้องย้ายครับผม รอชมครับ ก็ผ่านไป20 นาทีแล้วนะครับ ยังไม่มาเลยครับเจ้าหลิว ไม่รู้ไปไหนครับวันนี้ ปกติจะมานะครับ ได้ยินเสียงแปลกๆวันนี้ไม่มาไม่เจอแล้วครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ถ้าไม่มาก็จะย้ายแล้วครับผม วันหลังค่อยมาตามใหม่ครับ นกต่อก็ทั้งเรียกทั้งโยนแต่ไม่ยอมมานะครับ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงถ้าไม่มาก็ เปลี่ยนหมายครับผม ก็มาตามต่อหมายที่สองนะครับป่าอ้อยนะครับ ก็นกขึ้นไปที่เรียบร้อยครับ อยู่ริมป่า อ้อยนะครับผม ตอนนี้นกต่อกำลังเรียกกำลังทำเนี่ย เดี๋ยวจะมีนกเข้าไม่เข้าเลยเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ ตอนนี้มีนกป่ารับแล้วนะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวไปรอไป มีแต่นกรับนะครับ แต่ไม่มี นกเข้าร่วมเลยครับผม ภาคสองก็ยังไม่มีนกเข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวรอดูสักแป๊บนะครับ ว่าจะมีตัวเข้าร่วมไหมครับ เหมือนรู้กันหมดเลยครับแถวนี้คนเล่นเยอะครับ เสียงมันอยู่ต้นตรงข้ามนะครับผม มาสองตัวมาขับกันอยู่นะครับแต่ไม่ร่วมต้นครับ ขับไปขับมาแต่ไม่ยอมร่วมต้น ผมก็ไม่เข้าใจว่าดุแบบไหนครับ เข้ามาร่วมต้นตัวหนึ่งครับผม น่าจะเป็นตัวเมียครับ เพราะเข้ามามันเงียบๆครับผม เข้ามาสามตัวแล้ว อยู่ร่วมอยู่ต้นตรงใกล้ๆติดกันกันหนึ่งตัวน่าจะเป็นตัวเมียครับ อีกสองตัวอยู่ถัดไปครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะตีไข่แตกหรือเปล่านกฝึก เจ้าแรมโบ้ ออก ไปแล้วครับนกป่า นกต่อก็เงียบ ตื่นอะไรไม่รู้ครับ อยู่ดีๆก็ออกไปแล้วครับ นกป่าก็ไปครับนกต่อก็เงียบครับผม ไม่รู้ตื่นอะไร เห็นเหยี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี่ยวเยอะเลยครับ มาแล้วครับ นกป่าเข้ามารวมต้นอีกแล้วครับ นกต่อเรียกกลับมาแล้วครับ ตอนนี้อยู่บนยอดครับผม ยังไม่ลงยังไม่ลงครับ เริ่มขยับลงมาเรื่อยๆแล้วครับ นกต่อคูแล้ว เรียกคูครับ เสียงไม่ดีแต่มีคารม มีขัดมีหนุนมีเรียกคูนะตัวนี้ มีออดมีอ้อนด้วยครับ จะตีบทไข่แตกมันจะเลยตัวแรกได้หรือเปล่าครับ เข้าอีกตัวนึงแล้วครับผม เป็นสองตัวแล้ว อยู่ข้างบน ดูว่าจะตีบทแตกได้ไหมครับ โอ้โหหนีไปแล้ว อีกตัวนึงมาขับไปอยู่หน้าชาน คอยดูจะเหยียบไม่เหยียบครับจะตีไม่ตี นกต่อกำลังอ่อยครับ นกป่าขยับลงมาแล้ว อยู่เหนือบนพะเนียด ประมาณวาครับผม นกต่อกำลังอ่อยมั่งครับทำเสียงออดเสียงอ้อนครับ อ่อยมั่งกระแทกมั่งครับผม ไม่ยอมลงสักทีครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นกต่อ เรียกอยู่ครับ นกป่าเสียงเล็กครับ คารมบางๆครับผม จะได้นับหนึ่งกับเขาไหมครับวัน เจ้าแลมโบ้นกฝึกนะครับ เวลาเข้าทีละสอง ทีละสามแล้วขับกันนะครับ ผมรู้สึกเบื่ออย่างนี้นะ เวลาไม่เข้าไม่เข้าเลย เวลาจะเข้าแย่งกันเข้า แต่ยังอยู่ตัวมาลุ้นครับ เรียบร้อยครับเจ้าแลมโบ้จัดแต้มแรก เริ่มนับหนึ่งได้แล้วครับเสียงเล็กกระลมบางๆครับผม โอ้ ออกเที่ยวที่7จัด แต้มแรกนะครับ เจ้าแลมโบ้ครับผม เสียงเล็กขลมบางๆครับ ตีไข่แตกจนได้ครับนกฝึกตัวนี้ ปล่อยจนเขาลงมาเหยียบจนได้ครับผม นะครับ อ่อยจนเขาลงมาเหยียบจนได้ครับ เดี๋ยวขอเวลาเอานกลงกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูตัวนะครับ อ่อยเขาจนเขาลงจนได้ครับ นี่ครับ นกฝึกเจ้าแรมโบ้ครับ จัดจนได้ครับ เสียงเล็กคารมบางๆครับ เนี่ยครับโฉมหน้าเจ้าแรมโบ้นะครับ เสียงไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าลูกอ่อนลูกอ้อนเยอะคารมมีครับ เริ่มนับหนึ่งครับ นกฝึกตัวนี้เจ้าแรมโบ้ออกครั้งที่7ครับผม นี่ครับ วันนี้จัดเฉลยเสียงเล็กมีคารมให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูลาย
ดูตัวครับ
ดูลายครับ พอใช้ได้ไหมครับ สวยไหมครับอาจารย์ ทุกท่านครับ เสียงเล็ก มีคารมครับ เดี๋ยวปลดออกมาดูว่ามีอะไรพิเศษอีกหรือเปล่าครับ ดิ้นจนขนหลังร่วงหมดครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับลายปีกครับ ขาใหญ่นะครับ ก็เสียงก็ใช้ได้ครับผม เสียงเล็ก มีคลมครับ ตัวใหญ่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่วงนี้ติดงานครับ ขุดมันนะครับ ก็มีเวลาก็จะทำคลิปแบบนี้อีกครับผม วันนี้มีเวลาครึ่งวันครับ เสร็จแปลง พรุ่งนี้ก็น่าจะลุยงานต่อนะครับ ถึงว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็อย่าลืมกันนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนครับ ช่วงนี้ขอทำงานก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ